สวัสดีค่ะ ดิฉันในฐานะของบริษัทตัวแทนประกันชีวิตของ เอ เอ นะคะ รู้สึกดีใจนะคะที่ เวลาที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์แล้วเนี่ยได้รับการบริการที่ น่าประทับใจอะค่ะตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาล ทั้งพนักงาน service ที่ ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงทีมแพทย์และทีมพยาบาลที่สามารถตอบคำถามของผู้ที่มาใช้บริการคือหมายถึงลูกค้านะคะได้ทุกคำถามแล้วก็ ให้การดูแลเหมือนเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเลยรู้สึกว่าโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ได้มาใช้แล้วรู้สึกประทับใจอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวลูกค้าเองหรือว่าตัวตัวแทนเองนะคะซึ่งก็เป็นลูกค้าของโรงพยาบาลเช่นกันนะคะค่ะ ในส่วนของลูกค้าที่ได้ขึ้นมา admit ในชั้นด้านบนนะคะ หลังจากที่ admit แล้วเนี่ยก็จะมีทีมของ WeCare ค่ะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการของโรงพยาบาลหรือว่าการรักษาตัวในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างอาการเป็นยังไงบ้างคือมีการสอบถามค่ะแตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นที่ admit แล้วก็อาจจะไม่ได้มีทีมขึ้นมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการหลังจากที่ขึ้นมา admit แล้วค่ะตรงนี้ลูกค้าหลายๆท่านก็รู้สึกประทับใจค่ะว่าวันนี้ โรงพยาบาลเป็นห่วงถึงการให้บริการหลังจากที่นอน admit ในโรงพยาบาลแล้วอะค่ะก็เป็นอะไรที่แตกต่างอะค่ะยังยังไม่เคยเจอค่ะค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะคะที่ให้บริการกับลูกค้าประกันของดิฉันเองเนี่ยการมาตรฐานแบบนี้ค่ะนำไปถึงการขอบคุณหรือว่าการบริการที่ประทับใจกับลูกค้าค่ะที่พูดถึงโรงพยาบาลค่ะว่า เป็นโรงพยาบาลที่เขารู้สึกประทับใจก็คงจะมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆอะค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ